ไม่ชะลอหรือจะให้ไป
ความเร็วเขาบอกไม่เกินเท่าไหร่คะ
60 ค่ะ
ถ้าเกินกว่านี้เราแหกโค้งแน่นอนนะคะ ดูทางด้วยตัวเองค่ะเราจะไม่บอกว่าใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ค่ะ
ดูวิธีการขับนะแต่เดี๋ยวเจอทางร่วมทางแยกคุณน่าจะแจ้งค่ะ
ค่ะ
ไม่มั่นใจตรงไหนห้ามปล่อยรถเร็วนะคะความเร็วมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหรือลดลงเรื่อยๆค่ะ
ลดลงค่ะ
ข้างหน้าเป็นทางตรงหรือโค้งค่ะ
โค้งค่ะ
แล้วลงมาเร็วหรือช้าค่ะ
ช้า
มองหาทางออกยาวๆให้เจอด้วยนะคะ
ค่ะ
อย่ากินเลนเขานะคะรถบรรทุกก็ลงมากับเราแล้วก็ห้ามนิ่งค่ะ
ค่ะค่ะ
อันนี้มันจะหมุนเป็นวงกลมเห็นไหมสวนสาธารณะสวยงามนะคะ อยากขึ้นห้างเก่งๆต้องวนแบบนี้ให้เก่งก่อนนะคะ
ค่ะ
ยังไม่สิ้นสุดนะคะยังไม่ end of the walkway นะ
ค่ะ ค่ะ
เรานิ่งเริ่มนิ่งไปไหมคะมันต้องขึ้นต่อหรือว่าเป็นทางราบค่ะ
ทางลาด
ถ้าทางราบปล่อยเบรกมันต้องไปเร็วกว่านี้แต่วันนี้มันขึ้นเนินนิดหนึ่ง
ค่ะ
แล้วเลนเราไปต่อได้ไหมคะอนาคต
ไปต่อไม่ได้ค่ะ
เปิดไฟเลี้ยวขวาขวาหนึ่งเลนเราขอไปได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เบี่ยงหาเลนให้เจอค่ะต้องเป็นเลนไหนนะคะยังตันอยู่ไหมคะตอนนี้
ไม่ตันละค่ะ
ยังตันอยู่ไหมคะ
ตัน
แล้วก็ทิ้งข้างหลังค่ะปิดไฟเลี้ยวนะคะไกลๆเลนเรายังไปต่อได้ไหมคะเป็นรูปสามเหลี่ยมไหมโอเคเดี๋ยวเจอเส้นประทีๆนั่นแหละเปิดไฟเลี้ยวขวาไว้เราจะขอขวากันหนึ่งเลนนะคะ
ไม่ได้ค่ะ
แต่ใช้คันเร่งไปด้วยนะคะเราดูเลนที่ติดกับเราถัดจาก
ค่ะ
barrier ค่ะถ้าไม่มีใครเราก็ไปได้ อย่ามองคันที่ซ้อนมาด้านหลังเรานะ
ค่ะ
แล้วมองยาวค่ะหาเลนตัวเองให้เจอไม่งั้นพวงมาลัยมันจะเยอะเกินไป
ค่ะ
ดูป้ายบอกแนวข้างหน้าเป็นทางตรงหรือโค้งค่ะ
โค้งค่ะ
แล้วไฟเลี้ยวเราใช้เสร็จหรือยังคะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นสะพานกลับรถกันนี่คือคีย์ถัดไปที่คุณนักเรียนต้องหาให้เจอว่าต้องเตรียมเลนยังไงเพื่อไปสะพานกลับรถนะคะ
ค่ะ
เห็นไหมถนนแถวนี้มันเป็นถนนทองคำมันมีทั้งโค้งมีทั้งสะพานกลับรถเห็นไหมคะมันน่าชื่นชมมากเลย เดี๋ยวพอลงจากรถเราจะเดินไม่เป็นแป๊บหนึ่งนะคะนี่รถฝึกหัดขับนี่มันต้องซิ่งอย่างนี้
โอเคค่ะ
ไม่ใช่ค่ะไอเนี่ยผิดนะโอ้โห เอาแรงที่ไหนมาเหยียบคันเร่ง ตอนนี้แสบสมองไปหมดแล้ว
จริงค่ะ
แล้วเดี๋ยวเวลาเราเลี้ยวเข้าบิ๊กซีเราจะเลี้ยวไม่เป็นแหละ เพราะว่าร่างกายมันจะควบคุมแทบไม่ได้ต้องบอกนักเรียนหลายคนไว้ก่อนว่า2 ชั่วโมงท้ายเขาจะขับแย่ขึ้นหน่อยนะคะเพราะร่างกายมันเริ่มล้าไม่ต้องตกใจตัวเองนะคะ
อ๋อ ค่ะ
เห็นป้ายกลับรถบ้างไหมคะ เห็นสะพานกลับรถบ้างไหม
อืม อืม
ถ้ามองด้วยตาเอง
เห็นแล้วค่ะข้างหน้าเราเลยเนี่ยค่ะ
แล้วอยู่เลนนี้มีเปอร์เซ็นต์จะขึ้นได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
โอเค แล้วตอนนี้มัน slow ไปไหมคะ
กลัวเห็นสะพานข้างหน้าก็เลย รีบ
แล้วที่เราต้องข้ามเส้นออกมาไหมคะ
ชะลอก่อน ข้ามค่ะ
แล้วได้เปิดไฟเลี้ยวบอกทุกคนไหมคะว่าฉันจะไม่ตรงไปกับพวกคุณแล้วนะฉันเลือกเส้นทางของฉัน เองแล้ว เรามองช่องแคบหรือมองไปด้านบนคะ
มองไปด้านบนค่ะ
โอเคขึ้นเนินนะใช้คันเร่งร่วมขึ้นไปก่อนนะคะให้มีความเร็วเพิ่มขึ้น
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวตอนจะโค้งอะค่ะเดี๋ยวเราค่อยชะลอความเร็วแต่การโค้งต้องมีความเร็วหลงเหลืออยู่บ้างนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดไม่มีความเร็วเลยพวงมาลัยมันจะม้วนเข้าไปหา barrier เร็วขึ้นนะคะ
ค่ะ
เพื่อความสบายใจในการขึ้นไปโค้งค่ะไม่กดดันมองกระจกข้างมีใครตามมาบ้างไหม
ไม่มีเลยค่ะ
เอ๊ะไงสบายใจความเร็วเขาจำกัดไม่เกินเท่าไหร่ตอนที่เราจะโค้งคะ
20 ค่ะ
แต่ต้องให้ถึงโค้งก่อนนะ
ค่ะ
แล้วลองโค้งด้วยตัวเองค่ะไม่มั่นใจกระดึบกระดึบไปนะคะ มองหาทางออกไว้เสมอค่ะถ้ารถมันนิ่งก็ปล่อยเบรกก่อนอย่าเพิ่งใช้พวงมาลัยถ้ารถยังไม่เคลื่อนค่ะ
ค่ะ
นั่นแหละแล้วลองเร่งเบาๆดูค่ะ พวงมาลัยใช้อย่างระมัดระวังนะไกลที่สุดเรามองเห็นเป็นทางตันหรือว่าทางโล่งค่ะ
ทางโล่งค่ะ
แล้วเลนเราลูกศรตรงพื้นบอกว่าตรงไปได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ดังนั้นเดี๋ยวลงไปค่ะจะต้องหาทางออกไปขวาอีกหนึ่งเลนนะคะ
ค่ะ
เนี่ยทางลงระยะยาวอย่างเงี้ยค่ะใช้คันเร่งบางๆได้เพราะเป็นเนินระยะยาวแต่ตรงนี้ถ้าไม่มั่นใจไม่ต้องเบรกค่ะแค่ยกคันเร่งไม่ต้องเหยียบอะไรเลยเพราะรอยต่อมัน
ค่ะ อ๋อโอเคค่ะ
smooth อยู่
โอเค
เนี่ยค่ะเราอยู่ด้านบนก็ดูตั้งแต่เนิ่นๆว่าดูขวามีใครเข้ามาติดเลนเราบ้างไหมนะคะแต่คนที่ตามมาไม่ต้องสนใจเขานะ
ค่ะ
แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวขวานำรถชิดขวาให้ได้มากที่สุดแต่อย่าเพิ่งล้ำจนกว่ามั่นใจว่าจะไปได้นะคะ
ค่ะ
คิดว่าคันสีน้ำเงินหลังคันนี้เข้ามาเร็วไหม
เร็วค่ะ
ดังนั้นเราก็รอก่อนนะคะแล้วเขาอยู่เลนเดียวกับเราอยู่ไหมตอนนี้หรือว่าเขาออกไปแล้ว
เขาออกไปแล้วค่ะ
เราก็ค่อยๆเบี่ยงตามที่เขาออกให้แล้วมองรถไปไกลข้างหน้าค่ะพวงมาลัยอย่าใช้เยอะนะ
ค่ะ
ใช้คำว่าแค่เบี่ยงเราจะไม่บิดออกไปเยอะ
ค่ะ
แล้วได้ระวังซ้ายว่าคันที่ตามมาเขาแทรกหรือเปล่าเผื่อเขาใช้เราเป็นกำบังแล้วก็แทรกมา
ดูอันนี้ค่ะ
ไงคะ แล้วป้ายถัดไปล่ะคะ
สถานีขนส่งสินค้า
แล้วป้ายถัดไปเราถึงจะออกซ้ายถูกไหมเราก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเพราะเราจะแยกเพื่อข้ามเส้นออกไปนะคะ
อ๋อ ค่ะ
เช็คนิดนึงแค่มอเตอร์ไซค์ค่ะถ้าเป็นรถยนต์ช่องแค่นี้เขาแทรกไม่ได้
โอเคค่ะ
แล้วออกไปก็แนบซ้ายเลยนะมันจะโค้งคู่กันได้2เลนเพราะเราจะออกซ้ายไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
แล้วจะมีรถบางส่วนที่เขาแยกขวาไปไม่เกี่ยวกับเรานะของเราโค้งซ้ายไปตามพื้นแดงเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มองยาวๆนะถ้าไม่มั่นใจก็ลองปล่อยคันเร่งก่อนแต่ไม่ต้องเบรกเยอะเพราะมันจะมีแรงต้านเพราะมันขึ้นเนินอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวมันจะช้าลงช้าลงให้เรา
ค่ะ
แต่ถ้าช้าจะรู้สึกได้นะเดี๋ยวเราค่อยเร่งเบาๆเพื่อนำรถขึ้นเนินต่อไปนะคะ
ค่ะ
นี่แหละประเมินได้ว่าอ๋อมันเป็นเนินดังนั้นฉันแค่ยกคันเร่งเดี๋ยวมันจะมีแรงต้านเรื่อยๆแต่ถ้าเป็นทางราบอันนั้นแตะเบรกช่วยได้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันว่าเลนเราจะตันหรือเปล่านะคะ ส่วนมากถ้าขึ้นมาทางที่เขาเตรียมไว้ให้ไปใช้ร่วมกับทางอื่นอ่ะก็จะตันอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเตรียมขวาไว้หนึ่งเลนก่อนเราไปได้ไหมคะ
ไปได้ค่ะ
ลูกศรตรงพื้นบอกตรงไปได้ไหม
ไปได้เอ้ยไม่ได้ค่ะ
โอเค แล้วขวาอีกเลนตอนนี้เราไปได้ไหมคะในกระจก
ไปได้ค่ะ
โอเค เราเปลี่ยนเลนเส้นทึบไหมคะ
<laughs> ใช่
เสร็จฉัน หนึ่งแต้ม แต่ถ้าตรงไหนมีกล้องก็จะไม่ให้เปลี่ยนนะคะเพราะว่าอับอายคุณพ่อนะคะใบสั่งมานี่เธอขับยังไงอย่างนี้ เมื่อกี้ก็บอกว่ากาศยานอีกกี่กิโลเมตรนะคะป้ายเหนือศีรษะ
ไม่ได้ดูค่ะ
แล้วอยู่ในเลนตัวเองไหมคะนอกจากไม่ได้ดูแล้ว
ไม่ <laughs>
เขาเตือนขนาดนี้ค่ะทำไมต้องเตือนห้ามจอดขนาดนี้เพราะคนนะคะขี้เกียจไปจอดตรงอาคารจอดรถก็จะมาวนแล้วก็มาจอดรอพอผู้โดยสารบอกว่าเอ้ยฉันมาถึงแล้วนะก็จะมาแอบไปอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้องกั้นแล้วต้องมีป้ายเสียงบประมาณขนาดนี้เมืองไทยฝรั่งป้ายเดียวก็คุยรู้เรื่องแหละ
อื ม อืม
คีย์ถัดไปค่ะเราจะไปที่อาคารผู้โดยสารขาออก
ค่ะ
แถวนี้เขาจำกัดความเร็วไม่เกินเท่าไหร่ค่ะ
80ค่ะ
โอเค เดี๋ยวขอเปลี่ยนไปซ้าย1เลนนะคะ
ค่ะ
เลนผู้โดยสารเขาบอกให้ตรงไปหรือให้ออกซ้ายคะ
อยู่เนี่ยค่ะตรงไป
แล้วถ้าเราออกซ้ายเมื่อกี้เราตรงไปได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
เกือบโดนไปแล้ว
อืมไม่ได้ออก <laughs>
<laughs> มันทิ้งใส่ฉันด้วยมันเริ่มเกี้ยวกาดท่าแท้มันเริ่มออก
เปล่า
<laughs> ก็เป็นไงก็ไม่ได้ออกปะทำไมถึงไม่ได้ออกออกไม่ทันเมื่อกี้
ไม่ค่ะก็เห็น
อ๋อเหรอโอเคได้ เลนให้เราอยู่เลนซ้ายไว้เสมอค่ะแล้วอย่าไปกินเลนเขา
ค่ะ
รอบนี้ไปด้วยตัวเองนะคะห้ามล้ำเด็ดขาดเพราะขวามือใครที่เปิดไฟเลี้ยวมากับเราคะ แท็กซี่ปกติขับมีระเบียบในชีวิตไหมคะ
ไม่ค่ะ
นั่นแหละค่ะระวังเขาไว้นะคะ แต่ไม่ใช่ระวังจนระแวงแล้วเราไม่ไปเลยนะคะ
ค่ะ
มองหาทางออกอย่าจ้องทางตัน อย่าจ้องเส้นเด็ดขาดเพราะขวาก็มีคนโค้งมาด้วยนะคะ
ค่ะ
ถ้าไม่ไหวชะลอเบาๆได้แต่ห้ามหยุดนิ่งนะคะเพราะเขาตามกันมาอย่างพรั่งพรู
ค่ะ ค่ะ
กระจกข้างทิ้งไปเลยนะคะตอนนี้
ค่ะ
ห้ามมองเด็ดขาด ดูถนนบ้านเราค่ะเลนขวา ระวังเขาเบียดมาหาเรานะเพราะเลนมันเล็กลงค่ะ
ค่ะ
ก็ดูว่าขวามือมีใครตามมาอีกไหมถ้าสิ้นสุดแค่รถตู้ค่ะชะลอให้รถตู้เลี้ยวไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเลี้ยวเลนเราค่ะเพราะเขากินเลนกันอย่างนี้แหละค่ะ
ค่ะ โอเค
แล้วเก็บหน้ารถเข้าซ้ายนะคะอันนี้ยูเทิร์นแล้วนะคะพวงมาลัยเนี่ย
ค่ะ
<laughs> เรามองรถตู้ไว้นะคะเข้าเลนตัวเองไว้ก่อนนะคะแล้วเปิดไฟเลี้ยวขวาขวาหนึ่งเลนเราไปได้ไหมคะ
ไปได้เอ้ย ไปไม่ได้ค่ะ
ได้ไหมคะไม่ได้ก็ชะลอหยุดนิ่งๆเลยค่ะเพราะเลนเราตันแล้วต้องเบรกนิ่งแล้วค่ะเบรกนิ่งแล้วค่ะเพราะเราใกล้เขาแล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วหลังคันนี้ไปได้ไหมหนึ่งเลน
ไปได้ค่ะ
เบี่ยงแล้วมองไกลค่ะเบี่ยงนิดเดียวพออย่ามองคันนี้นะแล้วมองยาวไปข้างหน้าค่ะ
ค่ะ
แล้วขวาอีกเลนหนึ่งไปได้ไหมคะ
ไปได้ค่ะ
โอเคเปิดไฟเลี้ยวขวานะคะเบี่ยงปุ๊บมองคันข้างหน้าเลยค่ะต้องตามคันไหน
แดง
แล้วขวาอีกเลนหนึ่งไปได้ไหมคะ
ไปได้ค่ะ
เบี่ยงแล้วมองเลยค่ะว่าต้องตามคันไหนค่ะ
คันขาวกลายเป็นแดง
โอเคโอ้คันนี้ตอบ advance คันขาวกลายเป็นแดงนี่คือการเล่นมายากลเนี่ยจากขาวกลายเป็นแดง เดี๋ยวพอเราเลี้ยวขวาตรงแยกไฟแดงข้างหน้าค่ะให้เราชิดซ้ายไว้เพื่อจะเจอปั๊ม เดี๋ยวเราก็จะโค้งตามรถตู้ไปนะคะเพราะฉะนั้นมีเลนเดียวก็มีความเร็วเพิ่มขึ้นนิดหน่อยได้นะเพราะเดี๋ยวคันหลังมันจะจี้แต่ตรงไหนไม่มั่นใจยกเท้าจากคันเร่งตอนนี้แยกเป็น2เลนแล้วก็อยู่เลนซ้ายนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ห้ามกินเลนก็เด็ดขาดนะคะเนี่ยถ้าเลนซ้ายเราค่อยๆไปได้ขอแค่อยู่ในเลนเราคนหนึ่งก็จะเมตตาแหละแต่ถ้าไปเลๆกินเขาเนี่ยเขาก็จะเริ่มหงุดหงิดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มนุษย์เราถ้าตายังเห็นอย่าใช้หูฟังเลยค่ะ
ค่ะ
ถ้ามันยิ่งชันเยอะขึ้นแตะเบรกเพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะ
ล้อคนอื่นอย่าไปมองนะคะ
ค่ะ
เสี้ยววิที่เราไปคิดถึงเรื่องอื่นคือจบเลยแล้วไกลไปข้างหน้าค่ะดูว่าคุณลุงแวนผู้น่ารักไปทางด้านไหนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ตรงไปค่ะ
แล้วดูถนนที่ฝรั่งจะมาเจอมีโค้งเว้าเป็นเอวคอดนิดนึงนะคะเพราะเราไว้ปลูกต้นไม้ เมืองไทยคู่กับธรรมชาติอยู่แล้วแล้วข้างหน้าเราต้องรับบัตรหรือทำอะไรไหมคะ
ไม่ต้องค่ะเป็นตัว A เหมือนกันค่ะ
ดังนั้นตรงนี้เป็นคอขวดนำทุกคนเข้ามาแต่เดี๋ยวเลนจริงๆมีไม่กี่เลนหรอกค่ะก็แชร์ทางกันใช้ดีๆ
ค่ะ
แชร์ใช้กับต่างประเทศค่ะแต่เมืองไทยใช้คำว่าแย่งกันดีๆนะคะหาเลนให้ได้ เพราะฉะนั้นเราจะไม่พยายามอยู่ขวานะออกจากตรงนี้ได้ก็พยายามเข้าซ้ายเลนหนึ่งเพราะฉะนั้นกระจกมองข้างอย่างเดียวไม่พอค่ะต้องมองไกลๆมองข้ามไหล่ไปด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ขับตามทางคดเคี้ยวของตัวเองนะคะแม้ตามกรอบเลนแล้วก็ระวังคันนี้นะเพราะท้ายก็ยังติดเราอยู่เราต้องเบาคันเร่งแล้วค่ะให้เขานำไปก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มองไกลๆไว้เนี่ยเราก็น่าจะเป็นเลนกลางบนถนนหลักแล้วก็มองยาวไปข้างหน้าแต่ระวังพวกปาดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าทุกคนชะลอแล้วก็ค่อยใช้ทางกันนะคะไม่น่ากลัวแบบนี้เลยมือใหม่ก็จะไม่หลอนขนาดนี้
ค่ะ
คราวนี้เราตกเข้ามาอยู่ในทางและรถบรรทุกเขาขอมาเลนเราไหมคะ
ขอค่ะ
เราจะให้หรือไม่ให้ดีคะ
ให้ค่ะ
แล้วเราควรจะเบรกนิ่งอย่างนี้ไหมคะแล้วเขาขอไหม
เขาขอแต่เขาก็ไม่มา
เขาไม่ไปแล้วแล้วก็ไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเราจะแซงรถบรรทุกคันนี้กันไปนะคะเราจะไปขับเลนซ้ายกันวิธีการแซงเขาถ้ารถเขาช้านะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายก่อนนะคะเห็นไฟหน้ารถเขาเต็ม2ดวงหรือยังคะ
ค่ะ ค่ะ เห็นแล้วค่ะ
เห็นปุ๊บดึงกลับมาได้ค่ะแบบเนี้ยท้ายเราจะไม่ไปโดนหน้ารถเขาก็คือเห็นรถเขาเต็มๆเลย
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจะขับเลนซ้ายไปเรื่อยๆนะคะป้ายถัดไปที่เราจะไปก็คือพระรามสองนะคะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นอีก